มีคนบอกสีขาวแล้วทำลายจุดไหม ลองดู
หนูเคยพยายามแล้วทุกคนแล้วก็ได้คำเดียวว่าอย่าหาทำ
มันเละ
ไปให้ร้านทำดีกว่า ถ้าเราจะหาทำคือทาสีเดียวพอ
นี่ไงให้ฟลาลอนทำ <laughs> อย่าหาทำหนักกว่าเดิม
เอ่อ
<laughs> ก็ นั่นแหละค่ะ ถ้าฟลาลอนทำก็คือ อย่าหาทำมากๆทำไมต้องฟลาลอน จริงๆคำนี้หนูอะคิดมาตั้งแต่ก่อนหนูเข้าวงอีกอะทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันอะอยู่ดีมันก็ฟลาลอนขึ้นมาในหัวแล้วหนูก็ชอบมากแล้วหนูก็เลยเรียกเพื่อนเป็นแบบชื่อเหมือนหนูอย่างเงี้ยอย่างเช่นเพื่อนหนูชื่อ Apple Apple <laughs> แล้วแบบเพื่อนก็จะชอบเรียกกันว่าแอปใช่ไหมหนูก็จะเรียกแอลแลบ <laughs> ส่วนเพื่อนอีกคนนึงชื่อครีมหนูก็จะเรียกคาราลีมอะไรอย่างงี้ส่วนหนูก็เลยเป็นฟลาลอนถ้าพี่มิวก็จะเป็น มาลามิว <laughs> มาลามิวมาลามิว บาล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 าม มาเราจะกินปลา กินปลากันนะคะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด